สวนเกษตรผสมผสานวันนี้มีทั้งสวนมะนาวไร้เมล็ดที่กำลังออกดอกสวยงาม ผอ.บอกว่าดอกมะนาวเป็นอาหารของผึ้งชันโรงที่ผอ.เลี้ยงไว้ เวลามีดอกผึ้งจะมากินน้ำหวานจากเกสรในดอกเป็นอาหารนะคะ นี่คือดอกของมะนาวไร้เมล็ดค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ จะเป็นฝรั่งค่ะ อันนี้คือเป็นต้นฝรั่งนะคะ ที่ปลูกอยู่ริมคูน้ำที่ท่านขุดเอาไว้ จะมีทั้งฝรั่งหงเป่าสือ แล้วก็ฝรั่งอีกหลายพันค่ะ นอกจากนั้นในสวนก็ยังมีเล้าไก่นะคะ อันนี้เป็นไก่ธรรมชาติที่ผอ.ท่านปล่อยเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ให้กินหนอนนะคะ กินหนอน กินหญ้า เอาไว้สำหรับกำจัดแมลงภายในสวนค่ะ นี่คือต้นเบาบับนะคะ นี่คือต้นเบาบับ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศแอฟริกาค่ะ นี่นะคะ ใต้ต้นฝรั่งนะคะ ท่านผอ.ท่านปลูกฟักทองกำลังมีดอกค่ะ บางส่วนก็กำลังออกลูกเล็กๆด้วยค่ะ ท่านผอ.คนเก่งชื่นชมชื่นชมค่ะ